คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับที่มาให้ผมดูช่วงล่างนะครับมาทำช่วงล่างหรือมาให้ผม ลูกค้าเก่านั่นเองนะครับอันนี้จะมาทำช่วงล่างเดี๋ยวมาให้ดูช่วงล่างกันนะครับ อันนี้ผมได้ ลองขับลองขับละลองขับตั้งแต่ สตาร์ทตั้งแต่ตอนเครื่องเย็นเลยนะให้ให้ลูกค้าก็สตาร์ทเสียงเครื่องก็ปกติดีแล้วก็ไปลองขับ ในหมู่บ้านก็จะมีเสียงดังกุ๊กกุ๊กนะครับข้างหน้า ดังปุ๊ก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 ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด หน้าของเครื่องหน่อยนะครับหน้าของเครื่องหน่อยว่า ตาเท่าที่เห็นที่เห็นด้วยตานะเออ <coughs> สายพาน สายพานฉีกแล้วนะครับ สายพานฉีกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนเช้าตอนเครื่องเย็นมันจะมีเสียง อาการเสียงดังเสียงดังเสียงดังคล้ายๆเสียงวาล์วนะครับ ผมได้เช็คดูน้ำมันเครื่องขาดด้วยนะแล้วก็ดำด้วย ดูคร่าวๆนะครับน้ำมันเครื่องดำด้วยนะครับ ดำแล้วก็ขาดด้วยนะครับ อันนี้เช็ดละ ดูเอาน้ำมันเครื่องขาดด้วยนะครับแล้วก็ดำมากๆครับ แล้วก็ <coughs> อย่างเท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็มาดู <coughs> ช่วงล่างข้างหน้านะครับ ช่วงล่างข้างหน้า ดูผมโยกนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นลูกหมากปลายแหลกนะครับ อาการที่มันโยกแล้วมันดังเนี่ย เนี่ยครับ ลูกหมากปลายแหลกนะครับแขนแหลกนั่นเองนะครับ แขนพวงมาลัยแหลกเราที่เราเลี้ยวอยู่กันทุกวันนะครับ เนี่ยข้างหน้าดังแล้วก็ จะมียางกันโคลงด้านใน นะครับด้านในนู้นอ่ะ ยางกันโคลง ขาดหมดแล้วนะครับยุ่ยหมดแล้วข้างในนู้นอ่ะไม่รู้จะมองเห็นไหมผมก็ยังมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับข้างในนู้นอ่ะ ยางกันโคลงตัวดีเลยนะครับถ้ายางกันโคลงมัน เอ่อชำรุดเวลาขับมันก็จะดังกุ๊ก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 นะครับ เหมือนคล้ายๆเสียงกับโชคหรือเบ้าโชคอะไรประมาณนี้นะครับดังกุ๊ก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  อ่ะฝั่ง ผมให้ดูฝั่งซ้ายนะเอาที่มันดังอันนี้ผมมาขึ้นฝั่งขวาฝั่งคนขับละ <coughs> เดี๋ยวผมจะโยกให้ดู นะครับ ฝั่งเนี้ยไม่เอาเอาไม่ดังเลยนะครับแน่นตึก นะครับเนี่ยแน่นตึกเลยนะครับ โยกล่างโยกบนดูแน่น นะครับข้างหน้าเท่าที่เห็นก็อยู่ประมาณนี้ นะครับน่าจะแขนแหลกกับยางกันโคลงยางกันโคลงเนี่ยแม่ง ค่อนข้างที่จะรื้อยากอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างที่จะรื้อรื้อยาก เดี๋ยวมาดูมาดู ลูกค้าบอกว่าเน้นช่วงล่างด้านหลังนะครับลูกค้าบอกว่าจะโละทิ้งโละโละบูททุกตัวครับบูทสิบสี่ตัวโละทิ้งใหม่หมด นะครับคันนี้ผมได้ไปลองขับดูแล้วว่า คันนี้ไม่ย้วยนะคันนี้เขาไปเคยอัดน้ำมันมาแล้วนะครับ อันนี้ที่แรกผมว่าจะเปลี่ยนสปริงผมว่าเอาไม่เปลี่ยนดีกว่าถ้าเปลี่ยนอีกมันก็จะแข็งอีกกว่านี้นะครับ สปริง ผมว่าจะเอาสปริง Honda มาใส่ให้ตอนนี้ผมว่าไปลองขับดูมันมันก็แข็งดีแต่บูท บูทนี่รับประกันว่า <coughs> ขาดเกียบทุกตัวนะครับเกียบเกียบทุกตัวเลย นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม เอาผมได้ไปใช้มาแล้ว เดี๋ยวมุดดูดู ดูว่ามันขาดแบบไหนนะครับ ก็ว่างๆก็มุดดูกันบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมปีหมดแล้ว เนี่ยครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดู เนี่ย บูทตัวเนี้ย นี่ขนาดไม่ได้รื้อนะครับอุ๊ย กองตกอีก เนี่ยครับ เนี่ยไปหมดแล้วนะครับบูทตัวเนี้ย แล้วก็บูทคานนี้ก็ไปหมดแล้ว คานตัวใหญ่นะครับ เนี่ยเหล็กโดนกับเหล็กกันละนะครับ เหล็กโดนกับเหล็กกันละดูเอานะครับเอารอยสี นะครับบูทตัวนี้ก็ไปหมดแล้วนะครับ มันขาดจนรอบแล้วครับขาดจนไม่เหลือชิ้นดีละชิ้นดีละ บูทตัวใหญ่ก็แตกลายงามันน่าจะไปหมดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนทีก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ข้างหลังนะด้านหลัง ด้านหลังด้านหลังฝั่งคนขับนะ อันนี้ก็ไม่เหลือก็เปลี่ยนทิ้งหมดทีเดียวครับ อันนี้ก็ฉีกไปหมดแล้วข้างใน มองเห็นป่ะไม่รู้ น่าจะมองไม่เห็น นะครับเนี่ยบูทข้างในไม่บี้หมดละ ไม่เหลือชิ้นดีเอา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 ที่มันดูง่ายๆแล้วกันอ่ะ อันเนี้ยดูดิ อันเนี้ยง่ายสุดละเห็นไหมบูท บูทขาดหมดละขาดจนยางทะลักออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ขาดไม่เหลือนี่ครับ ตัวนี้ก็ขาด มันขาดจนรอบแล้วครับนี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คานล่างนะครับคานล่างตัวใหญ่ที่ โชค มันยึดนะครับเขาเรียกว่าคานใหญ่คานตัวล่างนะครับ นี่ดูเอาปีหมดแล้ว ก็คานใหญ่ตัวใหญ่นี่ก็เหมือนกัน ขาดหมดแล้ว ก็ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ น็อตตั้งศูนย์น็อตตั้งศูนย์ ตัวนี้นะครับน็อตตั้งศูนย์ส่วนใหญ่จะไม่ออกอย่างนั้นก็ตัดทิ้งนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับนี่สองหนึ่งสองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่อีกนะครับน็อตตั้งศูนย์อันนี้เขาเรียกว่าน็อตตั้งศูนย์นะ ดูกันเอาไว้นะครับน็อตตั้งศูนย์จะมีหนึ่ง สองฝั่งละสองนะครับทั้งหมดสี่ตัวน็อตตั้งศูนย์ก็ ตัวนึงก็ต้องมีสองร้อยกว่าบาทละอันนี้น็อตแค่ขนาดน็อตเทียบนะไม่ใช่น็อตแท้ถ้าน็อตแท้ก็แพงกว่านี้อีกนะครับ <coughs> อันนี้ก็ฉีกหมดละหมากลูกหมากกันโค้งลูกหมากนี่ดูเอา เปลี่ยนที่ต้องเปลี่ยนให้หมดเลยครับลูกหมากตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับกันโคลงหลังนะครับเขาเรียกว่ากันโคลงหลัง นะครับ อ่ะมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะต้องรื้อออกมามันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ามีจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมมีพวกผ้าเบรกไหมผ้าเบรกร่อนไหมผ้าเบรกหลุดไหม เดี๋ยวต้องมาเช็คอีกทีนะครับช่วงล่างข้างหลังนะครับ <coughs> เนี่ยน็อตตั้งศูนย์เนี่ยจะเอาออกไหมนะครับจะเอาออกไหม ถ้าออกก็ดีถ้าไม่ออกก็ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งก็ซื้อน็อตใหม่แค่นั้นนะครับ อีคาน็อตชอบติดนะครับเก็บทุกคันเลยนะครับผมตัดทิ้งหมดนะครับ ใครคิดว่าง่ายก็ลองมาทำดูครับสนุกดีจะตาย เดี๋ยวมาให้ดูกันโคลงเอาไฟฉายส่องให้ให้ดูนะครับ กันโคลงที่มันบี้แล้วมันดังตกหลุมแล้วมันดังปัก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  กันโคลงเนี่ย ใครที่บอกว่าตกหลุมแล้วดัง เนี่ยกันโคลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกันโคลงหน้านะอันเนี้ยเขาเรียกว่ากันโคลงหน้าเมื่อกี้เขาเรียกว่ากันโคลงหลัง นี่ครับยางมันบี้หมดแล้วยางมันบี้เหล็กกับเหล็กโดนกันจะเหลี่ยแล้วครับ มันก็ดังสนุกเลยทีครับ ลูกค้าบางคนก็อาจจะไม่รู้ไม่ได้สังเกต หรือว่า ไม่รู้นะผมเป็นช่างผมเคยขับหลายๆคัน หลายๆคันผมขับแป๊บเดียวผมก็รู้อาการรถนะครับว่ามันมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ยสายพานก็ขาด เห็นไหม สายพานก็ขาดลูกค้าลูกค้ามีมีสายพานเอามาให้ผมเปลี่ยนอยู่นะอันอันนี้ไม่ใช่ปัญหาสายพาน <coughs> อ่ะโจทย์วันนี้ก็หลักๆเลย ลูกค้าบอกว่า <coughs> โละช่วงล่างข้างหลังนะครับโจทย์วันนี้นะ โจทย์วันนี้ที่ลูกค้าให้ทำแต่ลูกค้ามาจอดทิ้งไว้นะครับ ให้เวลา สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวผมเร่งทำให้ วันนี้รื้อเสร็จพรุ่งนี้เอาไปอัดบูธตอนเย็นเอามาประกอบนะครับ ก็ก็มีเวลาอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวรายละเอียดข้างหน้าเดี๋ยวค่อยคุยกับลูกค้าอีกทีนะครับเดี๋ยวเอาข้างหลังให้มันจบก่อน นะครับ โช้คเนี่ยที่ไปอัดมา คนที่ ลองรถเป็นโช้คเดิมจะนิ่มนะครับโช้คเดิมจะนิ่ม ค่อนข้างที่จะนิ่มถ้าเอาไปอัดมาแล้วไปขับดูปุ๊บรู้เลยว่ามันแข็งนะครับรู้เลยว่ามันแข็งนะครับเนี่ยถ้าไปอัดน้ำมันมาใหม่เขาจะทำเกลียวไว้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเกลียว จะเป็นเกลียวอัดน้ำมันถอดตอดอัดน้ำมันนะครับ โอเคครับ